มีความรู้สึกว่ายังไงบ้างครับน้องเทศที่ได้มามีโอกาสมาสอนวันนี้อ๋อก็รู้สึกดีมากๆครับที่เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่จะถามว่าเทศเป็นยังไงบ้างละครเรื่องแรก feedback 7 EP แล้วที่ผ่านมา
เทศโอเคอยู่ครับพี่เป็นไงบ้างครับ
<laughs>
พี่สนุกไหมครับดูแล้วสนุกไหมครับ
พี่สนุกพี่สนุก
ดีเลยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของผมแล้วก็คือมันก็มีความกดดันแหละแล้วก็มีความลุ้นว่าคนดูจะชอบหรือเปล่า แล้วพอผลตอบรับมันออกมาแบบดีขนาดนี้ผมก็ต้องดีใจจริงๆครับ
แล้วเทศอินกับ character อินกับบทไหมแบบคาสโนวาแบบฆ่าไม่ตายหล่อแบบ
ก็ตอนเล่นครับก็อินครับก็คือจริงๆผมก็พยายามสื่อความแพรวๆของรณพีออกมาในตัวละครรณจักรเนาะซึ่ง มันก็ เห็นคนชมว่าตัวรณจักรเนี่ยมีเสน่ห์เหมือนคุณพ่อก็ถือว่าผม ทำได้ตามอย่างที่ผมอยากจะทำครับ
แล้วด้านภาษาอะไรเงี้ยมีอุปสรรคกับเทศเยอะไหมสำหรับเรื่องแรก
ไม่มีเลยพี่ภาษาไทยง่ายมาก
อืมอ่ะเราพูดตามสิ <laughs> อ่ะร้องเพลงไทยมาครึ่งเพลง
ก็เยอะครับมีเยอะมากครับ เพลงไทยเหรอก็เพิ่งเข้าใจว่ารักนั้นเป็นเช่นนี่เพลงประกอบละครนะครับทุกคนต้องไปฟังดูนะ เพิ่งเข้าใจครับ
ใครร้องนะ
ผมลองแล้ว
<laughs>
โอเคครับอุปสรรคด้านภาษามีเยอะครับมีเยอะ ก็มันผมว่าจริงๆตัวผมเองตอนดูใจพิสุทธิ์อ่ะมันก็จะเห็นเองแหละว่าฉากไหนเราถ่ายแบบช่วงแรกๆของการเปิดกล้องเนาะที่ภาษาไทยผมอาจจะยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ แล้วมันก็จะมีฉากแบบที่เราถ่ายช่วงท้ายๆซึ่งแบบมันผ่านอะไรมาเยอะแล้วแบบมีผ่านความช่วยเหลือของพี่ๆมาเยอะมันก็จะมีเห็นการ พัฒนาของด้านภาษาใช้แบบชัดเจนเลยฮะซึ่งต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับ
แล้วเรื่องนี้ได้ข่าวเทศเป็น request ฉาก love scene เองเลยมันเป็นยังไงเทศมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงเรื่องเป็นยังไง
ใช่พี่ มัน ไม่ใช่เทศนะมันเป็นรณจักรพี่คือตัวรณจักรอะเขา โหเขาขยันจีบมา17ตอนมันต้องได้อะไรสักนิดนึงสิครับ
อืมอืมอืม
แบบสัก one kiss you know นิดนึง แล้วก็ตัวรณจักรก็ไปเห็นพี่ๆเขาทั้ง4คนคือ มี love scene ตั้งแต่ตอน1ตอน2แล้วอะ
อืม
แล้วผมก็รอถึงตอน17ยังไม่เห็นมีเลยครับผมก็เลยไปขอผู้กำกับ ตัวรณจักรก็เลยไปขอผู้กำกับ แล้วบอกว่าต้องมีสิครับแบบให้แบบความสัมพันธ์ระหว่างรณจักรกับหนูพุกมันจบแบบสมบูรณ์แบบคนดูจะได้รู้สึกแบบ ชื่นใจอะไรแบบนี้ฮะ
เนาะจะตามจีบ
ใช่
จนดอกไม้หมดสวน
ใช่
เออเห็นเทศขี่มอเตอร์ไซค์เองด้วยเรื่องนี้ขี่เองไหม
ครับผม เห็นไอ้ฉากนั้นไหมครับที่ผม
เห็น
<laughs> ขี่ออกไป
ไม่ใช่
แล้วคันไม่ติดรถมอเตอร์ไซค์เครื่องไม่ติด เขาต้องคัดแล้วเทคใหม่
อืม
จริงๆก็เพิ่งมาเริ่มฝึกตอนถ่ายทำนี่แหละฮะ
อืม
แต่มอเตอร์ไซค์คันนั้นมันขับสบายมากมันเป็นแบบรุ่นเก่าเป็นอลูมิเนียมมันขับแบบตัวเบาสบายมากๆครับใช่
แล้วอะไรที่ไม่เคยเห็นในชีวิตจริงอย่างเพจลิงก์อ่ะ ได้ใช้ได้ลองได้เห็นมันเป็นยังไงบ้างเพจ
ไม่เคยครับผมเกิด2003
อ๋ออืมอืมจ้ะ
อ่ะ ทุกคนนะครับผมเกิด2003มา ก็คือไม่เคยเห็นเลยครับไม่เคยเห็นเพจเจอร์ไม่เคยเห็น ไม่เคยได้ยินการที่เราโทรไปหาใครเราต้องคุยกับคนอื่น ที่ไม่ใช่คนที่เราโทรหา
อืมอืม
เป็น call center เนาะผมไม่เคยรู้ว่าอันนี้มันมีแล้วก็
อืมเอาจริงๆเทศไม่เคยรู้เลยใช่ไหมตั้งแต่เกิดมาว่าเอ้ยมันมีการโทรไปบอกให้คนอื่นที่
ไม่เพราะว่าผมเกิดมาก็ iPhone 11 แล้ว
อ๋อนี่เธอกำลังขิงฉันอยู่นะ <laughs> เออพี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันก็มาเห็นในละครเรื่องนี้แหละใจพิสุทธิ์
ใช่
อืม
ผมก็ไปถามแบบว่าพี่นกชายพี่นกหญิงพี่เหมียวว่าแบบอ๋อในสมัยนั้นมันเป็นยังไง เขาก็ยินดีที่จะเล่าให้ฟังเลยครับเหมือนเขาก็เห็นว่ามันเป็นแบบ nostalgia อะไรบางอย่างของเขาด้วยซึ่ง มันเป็นเราทำออกมาได้ดีครับคือผมรู้สึกว่าเรื่องใจพิสุทธิ์เนี่ยเราเห็นความยุค 90 ชัดเจนนะครับ
แล้วก็เรื่องนี้เทศมีน้องๆสองคนมาเล่นด้วยแล้วก็ในเรื่องพอเทศแบบแสดงออกมาได้แบบได้ดูอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างร่วมงานกับน้องๆสองคนเด็ก
น้องๆสองคนคือเก่งมากๆทั้งป้าปังทั้งส้มจีทั้งน้องๆทุกคนที่เล่นเป็นนักเรียนทุกๆคนเลยครับคือเก่งจริงๆแล้วสำหรับตัวรณจักรนี่มันเป็นความสัมพันธ์ใหม่ในชีวิตเขาที่เขาไม่เคยต้องดูแลเด็กมาก่อนเขาแบบใช้ชีวิตเป็นคนโสดเนาะอะไรแบบนี้ มันก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งของรณจักรแบบว่ามุม take care มุมแบบน่ารักมุมแบบเป็นห่วงเด็กๆผมก็ดีใจที่พี่บอกว่าผมทำได้ดี <laughs> ขอบคุณครับ
ๆบูด้วยบู ในเรื่อง
ครับบูด้วยครับใช่บูเยอะอยู่ครับบูเยอะอยู่ แต่ก็เป็นพระเอกเป็นตำรวจก็ต้องบูนิดนึงฮะ
ยากสำหรับเทศไหม
มันก็เหมือนจริงๆพี่ผมจำไม่ได้ว่าใครแต่น่าจะพี่นกชายนั่นแหละที่อธิบายฉากบูว่าเป็นเหมือนการเต้น เรามองมันเหมือนเป็น choreography แบบการวางท่าตัววางให้มันดูเท่ให้มันดูหล่อให้จังหวะคือจังหวะทุกจังหวะต้องถูกต้องไม่งั้นคนก็จะบาดเจ็บอะไรแบบนี้เนาะ มันก็เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับผมแล้วมันก็ผ่านมาได้ดีเพราะว่าการฝึกซ้อมแล้วก็ทีมงานที่เขามีมาช่วยเหลือผมมาตลอดใช่ครับ
สุดท้ายให้เทศฝากละครเรื่องนี้สำหรับอีก10 EP ที่เหลือ
ใช่ครับ ฝากนะครับทุกคนดูใจพิสุทธิ์กันเยอะๆครับอีก10ตอนสุดท้ายของใจพิสุทธิ์ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคือดูย้อนหลังได้ใน Netflix แล้วก็มาดูไลฟ์สดเลยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ สองทุ่มยี่สิบ นะครับทางช่อง 3 ใจพิสุทธิ์ห้ามพลาดจริงๆครับทุกตอนเลยครับผมเจอกันนะครับ
นักแสดงเขาบอกไว้ยังนะเอาแก๊งนี้รับหมดแล้ว เดี๋ยวนักแสดงให้กินข้าวก่อนก็ได้
บ๊ายบายครับ
เจอกันวันที่4นะจ๊ะ
จะเฮ้ยไม่ใช่สองเหรอ
เอาวันที่ 2พูด
เนี่ย